เราได้ทำผลงานไว้อะไรให้กับตัวของเราแล้วบ้าง อะไรคือผลงานชิ้นโบแดงของเราที่จะนำเสนอกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา วันนี้เราสามารถที่จะรับมรดกของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ที่ท่านนบีมุฮัมมัดได้ทิ้งเอาไว้ให้กับเรา ขวนขวายให้ได้มากที่สุด สิ่งใดก็ตามที่ทำผิดพลาดมาแล้วในอดีตที่ผ่านมา ขอลุแก่โทษต่ออัลลอฮ์ ขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา สำนึกผิดด้วยใจที่บริสุทธิ์ และช่วงเวลาที่เหลือ ทำตัวเองให้ดีที่สุด เปลี่ยนแปลงตัวเองให้ได้ เพื่อที่จะรอวันที่เรากลับไปพบกับอัลลอฮ์ในสภาพที่ฮุสนุลคอติมะห์ สภาพที่เสียชีวิตไปในสภาพที่ดีที่สุด อัลลอฮุมมะอามีน เราทุกคนปรารถนาแบบนี้ มรดกเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากครับ ในการที่จะให้มนุษย์คนหนึ่งใช้ชีวิตในโลกดุนยาได้อย่างสะดวกสบาย และด้วยกับมรดกเนี่ยเช่นเดียวกันครับ ที่นำมาซึ่งการฆ่าฟันซึ่งกันและกันมามากแล้วในอดีตที่ผ่านมา นำมาซึ่งการแบ่งพรรคแบ่งพวก นำมาซึ่งการตัดญาติขาดมิตร นำมาซึ่งการตัดพี่ตัดน้อง นำมาซึ่งการตัดแม่ตัดลูก นั่นคือเรื่องของมรดกเช่นเดียวกัน แต่มีมรดกอยู่ชิ้นหนึ่งครับ ที่เราสามารถที่จะเอามาเท่าไรก็ได้ แย่งชิงมาเท่าไรก็ได้ รับมาเท่าไรก็ได้ แต่วันนี้เนี่ยเราไม่เห็นคุณค่าถึงมรดกอันนี้หรือไม่ คือมรดกจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มรดกอันนี้คืออะไรอะครับ มีเหตุการณ์อยู่ครั้งหนึ่ง ท่านอบูฮุไรเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุได้เดินเข้าไปในตลาดของเมืองมะดีนะห์ แล้วเห็นคนในตลาดของเมืองมะดีนะห์กำลังยุ่งอยู่กับการจับจ่ายใช้สอย กำลังซื้อขาย กำลังยุ่งอยู่กับการทำภารกิจในตลาดอยู่ ณ ขณะนั้น คำหนึ่งที่อบูฮุไรเราะห์พูดขึ้นมาในวันนั้นก็คือ มาอะญะซะกุมยาอะฮลัลมะดีนะห์ โอชาวเมืองมะดีนะห์ ทำไมที่พวกท่านถึงไร้คุณภาพแบบนี้ ทำไมที่พวกท่านถึงไร้ประสิทธิภาพแบบนี้ ชาวเมืองมะดีนะห์ที่อยู่ในตลาดของเมืองมะดีนะห์หันมามองที่อบูฮุไรเราะห์ แล้วพูดกับอบูฮุไรเราะห์ว่า ทำไมที่ท่านเนี่ยได้บอกว่าพวกเราไม่มีคุณภาพ ไร้คุณภาพแบบนี้ อบูฮุไรเราะห์ก็เลยบอกกับชาวเมืองมะดีนะห์ที่อยู่ในตลาด ณ ขณะนั้นว่า มีรอซู รอซูลิลลาฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ยุกัสซัมมา วะอันตุมฮาฮุนา มรดกของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถูกแจกจ่ายกันอยู่ ถูกแบ่งปันกันอยู่ที่มัสยิดของท่านนบีมุฮัมมัด แต่พวกท่านกำลังมาใช้ชีวิตอยู่ที่เนี้ย พวกท่านด้อยคุณภาพสิ้นดี พวกท่านไร้ประสิทธิภาพสิ้นดี ชาวเมืองมะดีนะห์ที่อยู่ในตลาด ณ ขณะนั้นก็เลยวิ่งเข้าไปที่มัสยิดของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม โดยที่อบูฮุไรเราะห์ยังไม่จากไปไหนครับ ยังคงยืนอยู่ที่เดิมที่ตลาด ได้สักพักหนึ่ง ชาวเมืองมะดีนะห์ที่วิ่งไปที่มัสยิดนบีมุฮัมมัด วิ่งกลับมาที่ตลาดของเมืองมะดีนะห์อีกครั้งหนึ่ง แล้วมาตำหนิอบีฮุไรเราะห์ บอกกับอบูฮุไรเราะห์ว่า ไหนล่ะอบูฮุไรเราะห์ ที่ท่านบอกว่ามรดกของท่านนบีมุฮัมมัดถูกแจกจ่ายอยู่ที่มัสยิดของท่านนบี เราไปแล้วแต่เราไม่เห็นอะไรเลย ไม่มีมรดกที่ท่านได้พูดเอาไว้ว่าถูกแจกจ่ายอยู่ อบูฮุไรเราะห์ก็เลยถามพวกเขาเหล่านั้นว่า ท่านไปที่มัสยิดของท่านนบีมุฮัมมัด ท่านไม่เห็นอะไรบ้างหรือ พวกเขาเหล่านั้นตอบกับอบูฮุไรเราะห์ว่า دخلنا فرأينا قوما يصلون وقوما يقرؤون القرآن وقوما يتذاكرون الحلال والحرام เราเข้าไปในมัสยิดของท่านนบีมุฮัมมัด สิ่งที่เราเห็นก็คือ قوما يصلون คนกลุ่มหนึ่งกำลังยืนละหมาดอยู่ وقوما يقرؤون القرآن และคนกลุ่มหนึ่งกำลังจับกลุ่มอ่านอัลกุรอานอยู่ وقوما يتذاكرون الحلال والحرام และคนกลุ่มหนึ่งกำลังเรียนรู้ในฮุกุมของศาสนาอยู่ เรียนรู้เรื่องของฟิกฮ์อยู่ เรียนรู้ว่าอันไหนฮาลาล อันไหนฮารอมอยู่ แต่เราไม่เห็นว่ามรดกของท่านนบีมุฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ถูกแจกจ่าย ถูกแบ่งปัน ไม่มี เราไม่เห็นเลย อบูฮุไรเราะห์ก็เลยบอกกับพวกเขาเหล่านั้นว่า นั่นแหละคือมรดกของท่านนบีมุฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ทำไมพวกท่านไม่ไปเอาล่ะ ทำไมพวกท่านไม่ไปแย่งชิงล่ะ นี่คือสิ่งสำคัญที่สุดอย่างหนึ่งครับ ที่จะทำให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จทั้งในดุนยาและอาคิเราะห์ มรดกของท่านนบีมุฮัมมัด ที่ท่านนบีมุฮัมมัดทิ้งไว้ให้กับพวกเรา เราสามารถที่จะรับเท่าไรก็ได้ เอามาเท่าไรก็ได้ แย่งชิงมาเท่าไรก็ได้ ขวนขวายมาเท่าไรก็ได้ โดยที่ไม่มีขีดจำกัดเลย และเป็นสิ่งที่จะทำให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จ ณ ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แต่วันนี้เนี่ยหลายคน หลายคนครับ รวมถึงตัวของผู้พูดด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ เราละเลยจากมรดกของท่านนบีที่ท่านนบีทิ้งไว้อันนี้ การกระทำของอบูฮุไรเราะห์ คำพูดของอบูฮุไรเราะห์ พฤติกรรมของอบูฮุไรเราะห์ รอฎิยัลลอฮุอันฮุ เราลองแลนะครับ อบูฮุไรเราะห์เนี่ยเข้ารับอิสลามในช่วงปีที่ 7 ของการฮิจเราะห์ของท่านนบีมุฮัมมัด แสดงว่าอบูฮุไรเราะห์ใช้ชีวิตกับท่านนบีมุฮัมมัดแค่เพียง 4 ปีเอง แต่ท่านทำอะไรอะครับ ท่านได้สร้างผลงานอะไรให้กับประวัติศาสตร์อิสลาม ท่านคือซอฮาบะห์คนหนึ่งที่รายงานหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มากที่สุด เป็นอันดับหนึ่ง ทั้งๆ ที่ตัวของท่านเองอยู่กับท่านนบีแค่เพียง 4 ปีนะครับ และซอฮาบะห์อีกหลายคนที่ใช้ชีวิตร่วมกับท่านนบีมุฮัมมัด ตั้งแต่ยุคของการใช้ชีวิตที่มักกะห์ มาจนกระทั่งถึงใช้ชีวิตที่มะดีนะห์นะครับ พวกเขาเหล่านั้นเนี่ยไม่ได้รายงานหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดมากเท่ากับอบูฮุไรเราะห์เลย แต่พวกเขาทำไอ้อื่นแล้วครับ เราก็ยอมรับ แต่ถามว่าอบูฮุไรเราะห์เนี่ยได้ถ่ายทอดมรดกของท่านนบีมุฮัมมัดไว้ให้กับพวกเรา ณ วันนี้ และชื่อของอบูฮุไรเราะห์จะถูกกล่าวตั้งแต่ยุคของท่านนบีมุฮัมมัด ไปจนกระทั่งถึงวันกิยามะห์นะครับ นั่นคือผลงานชิ้นโบแดงที่อบูฮุไรเราะห์ได้ทิ้งเอาไว้ให้กับเรา แล้วย้อนกลับมาสู่ตัวเรา ณ วันนี้ครับ เราได้ทำผลงานไว้อะไรให้กับตัวของเราแล้วบ้าง เราได้ทำผลงานชิ้นโบแดงที่จะเอาไปเสนอต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันกิยามะห์เนี่ย วันที่เราจบชีวิตจากโลกดุนยาไปสู่โลกอาคิเราะห์เนี่ย อะไรคือผลงานชิ้นโบแดงของเราที่จะนำเสนอกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา วันนี้เรายังมีโอกาสนะครับ โอกาสที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้ชีวิตแก่พวกเรา เราใช้อายัลของเราที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มาแล้วเนี่ย เรารู้ว่ากี่ปีมาแล้ว บางคน 20 ปี 30 ปี 40 ปี 50 ปี 60 ปี ใช้อาญัลของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามาแล้ว เรารู้ช่วงเวลาที่ผ่านมา แต่อนาคตต่อไปข้างหน้าเนี่ย เรายังไม่รู้ว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้เราจบชีวิตวันไหน เพราะฉะนั้นวันนี้ยังมีโอกาสที่จะทำผลงานที่ดีที่สุด วันนี้เราสามารถที่จะรับมรดกของท่านนบีมุฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ที่ท่านนบีมุฮัมมัดได้ทิ้งเอาไว้ให้กับเรา ขวนขวายให้ได้มากที่สุด เรื่องของการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ เรื่องของการละหมาด เรื่องของการอ่านอัลกุรอาน เรื่องของการศึกษา เรื่องของการเรียนรู้ชีวประวัติของบุคคลที่เขาประสบความสำเร็จ เพื่อที่จะเอามาปรับปรุงตัวของเราเองเนี่ยครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเราไม่รู้ว่าอาญัลของเราเหลืออีกเท่าไหร่เนี่ยครับ ใช้เวลา ณ วันนี้ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้โอกาสกับเราเนี่ยครับ เริ่มต้นใหม่ในชีวิตของเรา สิ่งใดก็ตามที่ทำผิดพลาดมาแล้วในอดีตที่ผ่านมา ขอลุแก่โทษต่ออัลลอฮ์ ขออภัยโทษต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา สำนึกผิดด้วยใจที่บริสุทธิ์ และช่วงเวลาที่เหลือ ทำตัวเองให้ดีที่สุด เปลี่ยนแปลงตัวเองให้ได้ เพื่อที่จะรอวันที่เรากลับไปพบกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในสภาพที่ฮุสนุลคอติมะห์ สภาพที่เสียชีวิตไปในสภาพที่ดีที่สุด อัลลอฮุมะอามีน เราทุกคนปรารถนาแบบนี้ ในคลิปนี้นะครับ เป็นการตักเตือนตัวของผมเอง เป็นการตักเตือนตัวของพี่น้อง เพื่อที่จะได้เปลี่ยนแปลงตัวเองไปพร้อมๆ กัน อินชาอัลลอฮ์ และพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ คลิปนี้ขอกล่าวคำว่า วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์ วัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์